ล็อตสุดท้าย มีอีกไหมลูก
สวัสดีค่ะ CherrymamaJapan ค่ะ เมื่อวานตอนเย็นก็ให้ป้าป่ากับเดจิไปเก็บถั่วลันเตาที่สวนมานะคะ
เยอะแยะเลย
เป็นถั่วล็อตสุดท้ายค่ะ เก็บมาได้เยอะเลยนะคะ
ได้มาเยอะเลยนี่ มีสองแบบ เดี๋ยวแบ่งไปให้เพื่อนกับ บ้าจังด้วย
เช้าวันนี้เดจิก็มีไปเที่ยวทัศนศึกษากับที่โรงเรียนค่ะ ทางเรียนเขาก็จัดไปเที่ยวที่โอซาก้านะคะ ปีนี้ ก็ดีนะคะ ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีให้จัดไปเที่ยวกับค้างคืนกับที่โรงเรียนค่ะ ก็จะไปทั้งหมด 3 วันกับ 2 คืนค่ะ มื้อเช้าวันนี้ก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆนะคะ จากขนมปังสำเร็จรูปค่ะ ก็เมื่อก่อนนี้ก็จะต้องมาปั้นแป้งทำขนมปังเองนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็จะทำให้ง่ายขึ้นค่ะ จะใช้เป็นขนมปังสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็เอามาคลึงให้เขาแบนๆ วันนี้ก็จะใส่เป็นไส้ชีสมายองเนสค่ะ จะตัดตัวขนมปังกับตัวชีสนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็เอาชีสนะคะ วางบนขนมปังราดด้วยมายองเนสค่ะ แล้วก็จะม้วนไล่ลงจากด้านบนนะคะ ที่ตัวกว้างๆค่ะ ม้วนไล่ลงมาถึงตรงที่ ช่วงแคบไล่ลงมานะคะ จะม้วนคล้ายๆเหมือนตัว ขนมปังครัวซองค่ะ แล้วก็จะใช้ตัวไม้จิ้มฟันนะคะ เสียบไม่ให้เขาเปิดค่ะ เวลาที่เอาเข้าอบ เมนูขนมปังนี้นะคะ ก็ทำง่ายค่ะ ทำบ่อยค่ะ ทำไว้ให้เด็กๆกินตอนช่วงขนม เป็นของว่างนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นตัวไข่ค่ะ ผสมกับน้ำหรือนมก็ได้นะคะ ทาที่ตัวขนมปังให้เขาเหลืองๆนิดนึง เวลาที่เข้าอบก็จะออกมาสวยค่ะ ไฟที่เข้าอบขนมปังวันนี้นะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ 170 องศาประมาณ 8-10 นาทีค่ะ ก็จะคอยดูแค่พอเขา เหลืองกรอบนิดนึงค่ะ ระหว่างรอขนมปังอบอยู่นะคะ ก็จะมาทอดไข่ดาวค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเมนูผัดถั่วลันเตาด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เก็บถั่วลันเตามาได้เยอะนะคะ ก็จะมีเมนูถั่วลันเตาเนี่ยเช้าเย็นทุกวันเลยนะคะ ช่วงที่หันมาปลูกผักนะคะ จากที่ เด็กๆเขาไม่กินผักนะคะ พอเราปลูกผักเก็บได้เยอะนะคะ เราก็จะบอกเขาว่า ช่วยกินให้หน่อย เราปลูกผักค่ะ เขาก็จะกินให้เรา แรกๆเขาอาจจะแบบไม่เคยกินไม่ชอบกินนะคะ แต่พอทำให้กินทุกวันทุกวันก็เขาเริ่มชินนะคะ เขาก็จะไม่ถามอะไรมาก ก็เป็นข้อดีที่เราปลูกผัก แล้วก็ทำให้เด็กๆได้กินผักของเราด้วยค่ะ ขนมปังที่อบก็เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะ ก็เอามาเป็นมื้อเช้าง่ายๆนะคะ ของเช้านี้ค่ะ ส่วนเดจินี่แค่ขนมปังแค่นี้นะคะ กินไม่พอค่ะ เดี๋ยวก็จะเพิ่มข้าวให้เขาด้วยค่ะ
เดจิไปโอซาก้าวันนี้ เที่ยวให้สนุกนะลูก 2 คืน 3 วันเดจิ เที่ยวที่โรงเรียน
เช้าวันนี้เชอรี่ก็มีไปตรวจสุขภาพรอบ2นะคะ ก็เมื่อช่วงต้นปีไปตรวจสุขภาพมาแล้วหมอบอกว่า มีฝ้าขาวๆที่ปอดค่ะ อยากให้มาตรวจอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เลยรับอายุมิจังกลับบ้านมาเร็วนิดหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปตรวจสุขภาพด้วยกันค่ะ
ไม่ได้กินข้าวที่โรงเรียน รับกลับมาก่อน กินอะไรคะลูกไหนมาดูซิ อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหมคะ มาม่าทำให้กิน กินไหมลูก มันเป็นเบคอนนะคะ ไม่จังไม่กินเบคอน กินได้เหรอคะ
กินได้
กินได้พอถึงเวลาไม่กิน
ก็กลัวเป็นมะเร็งเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เห็นคนเป็นมะเร็งที่ปอดเยอะขนาดที่ไม่ได้อยู่กับพวกควันบุหรี่นะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นได้ ก็เลยต้องมาตรวจซ้ำนะคะ ตามหมอนัดค่ะ ตัวฝ้าขาวๆที่เจอนะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ก็ไม่ได้เสมอไปว่าจะเป็น สิ่งที่เราเจอมาจากควันบุหรี่นะคะ อาจจะเป็นฝุ่นละอองที่เราเจอมาจากข้างนอก หรือว่าเป็นเชื้อราที่เราทำความสะอาดในบ้านค่ะ ก็มีโอกาสที่เราจะสูดดม แล้วก็เข้าไปข้างในปอดได้นะคะ หมอก็บอกว่า 95% เราอาจจะไม่ได้เป็นมะเร็งค่ะ แต่อีก 5% น่ะก็มีโอกาสที่จะเป็น ถ้าเป็นแล้วก็โอกาสที่จะรักษาให้หายขาดมันก็มีได้ค่ะ หมอก็บอกว่าให้รอสักประมาณ 3 เดือน ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใหญ่ขึ้น หรือว่าถ้าเขาใหญ่ขึ้นเราก็ค่อยมาหาวิธีการรักษาอีกทีหนึ่งค่ะ มื้อเย็นวันนี้ก็อยู่กัน 3 คนค่ะ
เข้าไปแล้วคะ
ก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เราก็กลับมาแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวของไทยค่ะ เชอรี่ก็จะกินเป็นเส้นเล็ก ส่วนป้าป๋าก็จะกินเป็นบะหมี่ค่ะ
นี่แกะไข่เสร็จแล้วเอาใส่ในนี้นะคะลูก ช้าๆนะคะ ไหนมาดูดิมันแกะง่ายไหม เดี๋ยวดูก่อน อ๋อแกะได้อยู่
ไอมิจังก็ง่วงนอนนะคะ ไม่อยากให้นอนตอนช่วงเย็นค่ะ ก็เลยให้มาช่วยแกะไข่ค่ะ
ดิ ก็ได้อยู่อาจจะเป็นตะปุ่มตะป่ำบ้าง
วันนี้ก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะคะ ตอนไปไทยก็ซื้อตัวซุปน้ำแดงนะคะ
เดี๋ยวก็มา
เป็นของฟ้าไทยค่ะ ซื้อติดมาเก็บไว้นะคะ เวลาอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็สะดวกค่ะ ก็ทำง่ายนะคะ ซื้อมาติดบ้านไว้ วันนี้ป้าป๋าอยู่นะคะ ช่วงประมาณ 5:30 ซุปเปอร์ข้างบ้านเขาก็ลดราคานะคะ ก็เลยให้ป้าป๋าไปดูเนื้อสัตว์มาค่ะ
100 กรัม 108 เยน ครึ่งราคาก็100 กรัม เท่าไหร่54 เยน อกไก่ ได้มา อุ๊ย เกือบโลเลยนะเนี่ย ก็ได้กุ้งมา2แพ็ค181 กับ189 เยน ได้ปลาแซลมอนมาเอาไว้ทำสเต็กปลา หาไม่ค่อยได้นะเนี่ย ราคานี้249 เยน 1แพ็คมี2ชิ้น ได้มา2แพ็ค ได้เป็ดมาด้วย เดี๋ยวใส่ก๋วยเตี๋ยวเลย
วันนี้ก็ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ ใช้เป็นปีกไก่บนนะคะ แล้วก็ป้าป๋าซื้อตัวเป็ดอบ รมควันมานะคะ เป็นเป็ดที่เขาสไลด์มาแล้วนะคะ ก็จะใส่ไปด้วยค่ะ ชอบกินนะคะ เป็ดแต่ว่าที่ญี่ปุ่นแพงมาก ก็จะซื้อเป็นช่วงที่ลดราคานะคะ วันนี้ก็ได้มา 149 เยนค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาใส่ก๋วยเตี๋ยวไปด้วยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นของเชอรี่กับของป้าป๋าค่ะ ส่วนอายุมิจังเขาก็จะกินแค่เส้นเล็กกับไก่ที่ไม่มีรสชาติ ไม่ใส่ซุปค่ะ คลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมให้กำลังใจกันเสมอ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
วัยทองไม่จำเป็นวัยทอง